ตลอดระยะเวลา2วันที่ดิฉันได้เข้ารับการอบรม จากมูลนิธิ ดิฉันได้ตระหนักถึงในบริบทของความเป็นครูว่าการจัดการเรียนการสอนที่เราได้ฝึกทักษะให้เด็กได้คิดวิเคราะห์นั้นท่านวิทยากรได้เติมเต็มประสบการณ์ความรู้ให้กับดิฉันอย่างเพิ่มพูนในวันนี้ ได้ฝึกคิดตั้งคำถามอย่างหลากหลายเพื่อฝึกให้นักเรียนนักศึกษาได้เกิดความคิด รู้จักที่จะวิเคราะห์ตัวเองอย่างรอบคอบเพื่อที่จะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตตัดสินใจตัวเองในอนาคต สำหรับหน้าที่รับผิดชอบที่ดิฉันได้รับผิดชอบในนักเรียนอาชีวศึกษานั้น ซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาที่สร้างปัญหาให้กับสังคมค่อนข้างมากเพราะว่านักเรียนนักศึกษาคิดไม่เป็น จากความรู้ที่ได้รับใน2วันนี้ดิฉันคิดว่าเทคนิควิธีการสอนที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้ดิฉันดิฉันคงจะนำไปจัดในกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษานั้นได้วิเคราะห์ตัวเองและเลือกเดินตามแนวทางของตัวเองได้อย่างมีคุณภาพไม่เป็นภาระของสังคมท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณมูลนิธิและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์แข็งขันเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามอบประสบการณ์ที่ดีงามในชีวิตความเป็นครูให้กับดิฉันขอบพระคุณค่ะ